สวัสดีครับผมช่องคนอีสานบ้านนอก channel ครับผม วันนี้สิมาอัปเดตลูกไก่นะครับ หลังจากที่ถ่ายคลิป ลงไปงวดก่อนนะครับ บอกวิธีเลี้ยง อันนี้เป็นลูกไก่ชุดนั้นนะครับเนาะ ที่ถ่ายไป ก่อนนั่นประมาณเกือบเดือนเนาะครับเนาะ ตอนนี้ปล่อยลงเล่นดินครับ ตอนแรกครับปล่อยให้เคลียร์หากินเนี่ยกิน หญ้าแล้วก็ เลยเอา เขาล่อมาจับขังซุ่มถ่ายคลิปให้เบิ่งครับเนาะ ผม ก็ชุดนี้ก็ยังบ่ทันตายจากตัวเนาะครับ แต่ก็มีตัวหนึ่งครับ คือสิบ่รอดครับ เพราะว่า ผมเก็บ คำ บัดนี้ ยุงกัดได้นะครับเนาะ มีตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาให้เบิ่งครับว่าสิเป็น ลักษณะใดที่ว่าสิบ่รอด นี่ครับตัวว่าสิบ่รอดครับ นี่ ลักษณะเป็นจังซี่ครับผมนี่ เป็นฮิโมครับ หรือว่า ภาษา ทางโลกทางอย่างเขาว่าโรคฝีดาษ นี่ครับ ยุงกัดครับนี่ ปากโปลกปกจอยครับ กินเหียกินหยังบ่ค่อยได้ ที่เป็นไก่แม่ครับก็เลยบ่ ดูแลเอาดีปานใด เพราะว่าเน้นตัวผู้เนาะครับเนาะ ไก่ตีเนาะบ่แม่นไก่ต้ม คันให้รักษาอีหลีก็จักสิรักษาไหนครับเป็นเป็นหลายครับ นี่แหละครับข้อสำคัญเลยครับไก่น้อยอนุบาลไก่น้อยอย่าให้เป็น ฝีดาษครับผม หรือว่าโรคฮิโมภาษาบ้านเฮานะครับ นี่ครับ โอ้นี่ชุดใหญ่ครับ นี่ครับ เป็นตัวอ้วนประมาณนี้ครับผม ครับนี่เป็นมาล่อครับพม่ามาล่อครับผม เป็นสายเลือดวังน้ำลีบวกกับสอมีสุวรรณครับ ก็ เอามาจาก เข้าเจ้าอีกเทื่อนึงครับบ่ได้ว่าเอามาตรงสายตรงเนาะครับเนาะ คือรับมา หาซื้อมาคือกันล่ะครับ สายตีเดิมพัน ประจำครับตีพ่อไว้ ครับผม ก็สำหรับ ผู้ใดที่สงสัยนะครับเนาะว่า เอาเลี้ยงไก่ตีคือว่ามีไก่ตี ประมาณนั้นเนาะครับ นี่แหละครับไก่ตีแต่ว่าอยู่นี่ ผมสิเอามาอนุบาลเอาครับเอามา ผสม ผสมแล้วผมสิเอาไก่น้อยมาอนุบาลเอาอยู่หม่องเฮ็ดงานครับ นี่คือชุดใหญ่ครับ เพราะว่าอยู่นี่ สำนักงานครับ บ่แม่นบ้านนะครับสิมาเลี้ยงไก่ก็ย่านเขาไล่ออกครับผม ครับ ไก่ส่วนหลายสิอยู่บ้านครับ พ่อเฒ่าเป็นคนเลี้ยงครับเลี้ยงซนครับ อันนี้เป็นอีกชุดใหม่ครับผม ครับชุดนี้ได้มีสองชุดครับ ชุดหนึ่งได้อาทิตย์หนึ่งแล้วอีกชุดหนึ่ง ผมก็เอาลงนกวังวันจันทร์ครับเอาลงจากห้างวังวันจันทร์นี่ มันไข่ใส่กันครับ ได้สามตัวครับ นี่สามตัวน้อยครับ ครับนี่ชุดนี้แหละน้อยๆนี่สามตัวครับ อันนี้ต่างหากครับนี่อันนี้อีกแม่หนึ่ง ชุดนี้ก็เป็นมาหล่อคือเราครับพอตัวเดียวกันกับซุ้มของใหญ่ครับนี่พอตัวเดียวกัน กับซุ้มนี่ครับ ครับ อนุบาลไก่กับสิอัปเดตให้เบิ่ง เรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะ ก็ สิมาอัปเดตเบิ่งไหม ของใดบ่ไหมสำหรับผู้ใดที่อยากเบิ่งไก่ เลี้ยงชน เกียรติไก่ชนไก่หยังกะ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเดี๋ยวสิ ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผม ก็ สวัสดีครับ